ญครับ
แม่จอนว่ากาแฟนี่กินกาแฟนี้เข้าไปแม่จอนกินไปกี่ซอง ที่ได้มากินหมดนะ วันละสองซอง
น้องสาให้ไปวันนั้นให้เป็นของขวัญปีใหม่พี่จอนด้วย
ก็กิน
ก็กิน
ก็ซื้อก่อนกับเฮียเฮงก็ซื้อก็มาเอามากินอยู่ กินหมดไปละสองสี่
แสดงว่าดีขึ้น
วันละสองซองถ่ายดีด้วยนะ มันถ่าย
โอ้โหสุดยอดสายตาสุดยอดเลยกินแค่สองซอง
สายตา ไปนั่งอยู่ตรงไหนก็ มันเป็นยังไงวะ ขยี้ตาขยี้แว่นนี่กูมันเป็นยังไงกูใส่แว่นอยู่มันทำไมมันเป็นอย่างนี้นะก็ถอดแว่นบางที ใส่ ดูโทรศัพท์บางทีก็ไม่ใส่นะรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ครับ
เอ๊ะกูมาเปลี่ยนกาแฟกูจะได้เปลี่ยนแว่นอีกแล้วนะ คือ ตอนแรกต้องใส่แว่นไง แล้วทีนี้ ก็ไม่ได้ใส่ มันเป็นยังไงมันเป็นที่กาแฟหรือมันเป็นที่ตาวะ
จาก
กาแฟ
ประสบการณ์ผมครับยอมรับ
มันเป็นที่กาแฟมากกว่า
เดี๋ยว
นั่นดีอยู่นะ
ครับ
เห็นไหมสุดยอดกาแฟ
ขอบคุณครับ
มันดี
นะเนี่ยมีสมาชิกเป็นพยานนะครับท่านนิพนธ์ก็เป็นพยานนะครับ
เนี่ยครับที่มาลง
แถมคุณนุชด้วย
ค่ะเป็นพยาน
เออ
ครับ
ค่ะเป็นพยานว่า
ครับ ครับแล้วมีผมด้วยนะครับเฮียเฮง
ถ่าย
นะครับ
มันกินแล้วมันถ่าย